สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอลาวพัฒนาครับ สองตัวบนสองตัวล่าง เดินมาแล้วหกงวดครับ สูตรก็มี สูตรก็คือ ตามที่ติ๊กลูกศรชี้ไว้นี้ครับ หลักหมื่นลดหนึ่งครั้งเดินไปสองครั้ง หลักพันลดหนึ่งครั้งเดินเหมือนกันเดินไปสองครั้ง ได้เลขสามตัว สี่ลดหนึ่งได้สาม สี่ห้า เก้าลดหนึ่งได้ แปด เก้าศูนย์ ผลออกศูนย์ศูนย์สาม ล่างเก้าศูนย์ เข้าบน งวดนี้ได้สองสามสี่ แปดเก้าศูนย์ ผลออก ศูนย์หกหนึ่ง ล่างสามศูนย์เข้าไปที่สามศูนย์ล่าง วันนี้แปดเก้าศูนย์ สองสามสี่จับคู่ แปดศูนย์สามล่างห้าแปด เข้าบนศูนย์สาม นี่ครับ งวดนี้ สี่ห้าหก จับคู่สี่ห้าหก ผลออกสี่แปดศูนย์ล่างหกสี่เข้าไปที่หกสี่ เข้าล่าง หนึ่งสองสาม จับคู่ห้าหกเจ็ด ผลออกห้าสองเก้า ล่างสองห้า เข้าไปที่สองห้า งวดที่ผ่านมานี่ครับแปดเก้าศูนย์ จับคู่ หนึ่งสองสาม ผลออกสองสามสาม ล่างแปดสอง เข้าแปดสองล่าง ดูสถิติแล้วจะเข้าล่างมากกว่าเข้าบนนะครับหนึ่งสองสาม สี่เข้าล่างสี่งวดเข้าบน สองงวด มาดูงวดนี้ครับ งวดเย็นวันนี้ครับงวดวันจันทร์นี้ครับ สองสามสี่จับคู่เจ็ดแปดเก้า จับคู่ได้สองเจ็ดสองแปดสองเก้า สามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ระวังบนไปบนไปล่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ